คุณพ่อเลี้ยงแบบลายธงบ่ครับหรือว่าเลี้ยงอยู่ในคอกครับ
ไล่ธงครับ
ลายธงเนาะ
ครับ
ปล่อยไปยังครับ
ปล่อยไปมาแล้วเนี่ย
ปล่อยมาแล้ว
ครับ
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยคอกยังบ่มียังเลี้ยงบ่ได้บ่แม่นเนาะครับเนาะ
บ่แม่นนะครับมันอยู่ที่เฮา
ครับ เฮาพร้อมบ่
เฮาพร้อมว่าสิเฮ็ดบ่ปรับปรุงบ่นั่นน่ะ
ครับ อืม
เฮาก็เลยต้องหามาไว้แต่ก่อนจังค่อยๆใหญ่ขึ้นไป
ครับ
เออพอไปได้เฮาก็เบิ่งเขาเลี้ยงไปเบิ่งคอกนั่นคอกนี่เขาเลี้ยงแบบนั้นแบบนี้
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อปัญญาเมืองศรีครับนามสกุลเมืองศรี
ครับ เลี้ยงแพะ หรือแกะครับเนี่ย
ทั้งแพะทั้งแกะครับ
ทั้งแพะทั้งแกะมีอยู่จักโตครับ
ครับ สี่สิบสามตัวครับ
สี่สิบสามโตเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ
ได้เดือนกว่าๆครับหากก็เริ่มลงมือใหม่
เดือนกว่าๆ
ครับเดือนก้ว่าๆเข้าสองเดือนนี้แหละ
โอ ครับ
สองเดือนกับบ่ทันเบิด
คุณพ่อคือสนใจมาเลี้ยงแพะครับ
เห็นเขาเลี้ยงครับเห็นพี่เห็นน้องเลี้ยงก็เลย ลองเบิ่งมั่งเฮ็ดนาก็เลี้ยงงัวมันก็พออยู่รอดก็เห็นเขาเลี้ยงก็เลย ทดสอบเบิ่ง
ครับ
เออสามเดือนเขาได้ขายสามเดือนกว่าเขาก็ได้ขาย
อืม อืม
เลยก็ว่ามันก็ ลงทุนนี่มั่งมันสิเป็นหยังหั่นเดี๋ยวมันก็ได้คืนหั่นล่ะ
ครับ
คิดว่าจั่งซั่น
คุณพ่อรับแพะเขามา จักตัวครับ
แพะยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัว
ครับ
แกะจักตัวครับ
แกะยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเนาะก็คือว่าเห็นพี่เห็นน้องเลี้ยงแถวๆนี้ละ
ครับก็เห็นหลานเลี้ยงแล้วก็เห็นพี่น้องซ้ายเลี้ยง
ก็เลยเลี้ยงเขา ครับ ครับ
ก็เขาก็ อยู่รอดว่าเถอะ
อืม
เห็นเขาพอได้กินได้ใช้ก็เลยเลี้ยง
ครับ
เห็นหมู่บ้านเขาเลี้ยงก็เลยลองเบิ่งมันสิเป็นหยัง
คุณพ่อเลี้ยงแบบลายธงบ่ครับหรือว่าเลี้ยงอยู่ในคอกครับ
ไล่ธงครับ
ลายธงเนาะ
ครับ
ปล่อยไปยังครับ
ปล่อยไปมาแล้วเนี่ย
ปล่อยมาแล้ว
ครับ ไปเลี้ยงแล้วก็
ปล่อยจักโมงหอดหอดจักโมงครับ
ปล่อย สามโมง สองโมงครึ่งคือก็ สี่โมงครึ่งก็เข้าแล้วครับ
ครับ ให้เขาไปกินหญ้าตามท้องนาเนาะ
ครับ ครับไปกินหญ้าตามตรงนากินใบไม้ใบไรแล้วก็
ครับ อืม
มีผักบุ้งมาให้กินเสริมไปให้มันอิ่ม
อ๋อในคอกก็จะมีอาหารอยู่
ครับ
เป็นหญ้ายังครับเนี่ย
นี่ไปเก็บผักบุ้งมาครับ
อ๋อเป็นผักบุ้ง
ครับ เอาผักบุ้งให้มันกินแน่อามันกินบุอิ่มหั่นหรอกให้มันได้อยู่ท้องตึงๆเดี๋ยวก็ปล่อยออกไปกินไหม
ครับ อืม คุณพ่อเลี้ยงมาเดือนกว่าๆนี่เจอปัญหาหยังแน่บ่ครับ
แล้วก็เจอปัญหาก็หนึ่งคือมันออกลูกเราบ่เคยทดสอบเนาะมันออกลูกสองตัวอันนี้เราบ่ได้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมันกินนมบ่ทันกัน
ครับ ครับ
มันเลยเอานมนอกให้กินมันเลยบ่สู้เลยตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้
เลยเหลือตัวหนึ่งเนี่ยตัวขาวๆว่างั้น
ก็ยังมือใหม่นะครับเนาะ
ครับลองเบิ่งมือใหม่เขาเลยบอกว่าเอ้าเจ้าเลี้ยงปั๊บนี่พอมันดูดนมเหลืองแล้วต้องไปซื้อนมงัวแดงมาให้มันกินหัดให้มันดูดเลยว่าท่าน
ครับ
พอมันดูดแล้วมันติคุ้นค้นไปเรื่อยเอานมนอกมาให้กินมันติกินเลยเด้ว่าท่าน
ครับผม
เออ
คอกก็เฮ็ดให้เขาแบบง่ายๆเนาะครับพ่อเนาะ
ครับยังบ่ทันได้นั่นเลยขยับขยายว่าสิเฮ็ดฮ้านเฮ็ดหยังว่าเถาะ
อืม ครับ
เออก็เดี๋ยวให้นั่นก็สิเฮ็ดฮ้านให้มันอยู่มั่งอันดอก
อืม เลี้ยงคู่กันได้
เลี้ยงคู่กันได้
อืม
ก็เลยให้ลูกเอาพันนมมาเนี่ยตัวนึง
ครับ
แพะพันนมหัวโล้นเนี่ย
อืม
อาศัยว่านั่นมันมาออกลูกเป็นตัวผู้เอ้ยตัวแม่ขาวๆไปทางไหนแล่นไปเนี่ยก็เลี้ยงมาเออบอกเอาสูหันดอกเลี้ยงไปเบิ้ง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ้งอย่างที่มันก็เป็นลูกผสมพันธุ์บ่อนี่
ครับ แพะนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะที่เขาให้ลูกไวเนาะครับเนาะ
ครับครับครับก็ร้อยห้าสิบมื้อทับแล้ว
ครับ
ทับร้อยห้าสิบมื้อก็อุ้มท้องก็ออกแล้ว
อืม
ก็เอาก็ทดสอบเคยเลี้ยงงัวเนาะงัวนี่สองร้อยแปดสิบสองมื้อ
ครับ
ลูกผสมเทียมเอาก็บ่ะแต่กล้วยงัวเฮาก็เคยเลี้ยงก็ลองเบิ่งซั่นล่ะของอีหยังฮู้เบิด
เดี๋ยวคุณพ่อพาไปเบิ่งคอกนะครับ
อ๋อเข้ามา
ทางนี้เนาะ อืม อ๋อ นี่จะเป็นคอกแพะนะครับเนาะ
ครับคอกแพะคอ้กแกะเอาไว้นำกันนะครับ
โอ เอาไว้นำกันเลย
ครับไอ้พวกนี้แพะนี่มันสินอนถึงห้าน
แพะนี่จะนอนทั้งห้าน
เออ
ครับ เป็นแคระนะครับเนาะ
นี่ครับ
อืม
บอกว่าที่เฮ็ดห้านไม่เฮ็ดห้านให้มันอยู่พวกนี้
ครับ
แพะเนี่ยว่าที่ยับเข้าไปทางในเพราะนี่มันหักกะไม้มันเถอะให้มันคุ้นกันดีๆ
ครับ ก็ถือว่าเริ่มเลี้ยงมือใหม่เลยเนาะ
ครับมือใหม่เลยล่ะ
มือใหม่เลยละ
เออ
บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย คอกยังบ่มียังเลี้ยงบ่ได้ บ่แม่นเนาะครับเนาะ
บ่แม่นนะครับมันอยู่ที่เฮา
ครับ เฮาพร้อมบ่
เฮาพร้อมว่าสิเฮ็ดบ่ปรับปรุงบ่นั่นน่ะ
ครับ อืม
เฮาก็เลยต้อง หามาไว้แต่ก่อนจังค่อยๆใหญ่ขึ้นไป
ครับ
เออพอไปได้เขาก็เบิ่งเขาเลี้ยงไปเบิ่งคอกนั่นคอกนี่เขาเลี้ยงแบบนั้นแบบนี้เขาก็เอามาเบิ่งตัวอย่าง
ครับ
เออแล้วก็ทดสอบไปมันก็คล้ายคลึงกับเขาเลี้ยงมันต่
อืม
การออกลูกออกหยังเขาขังไว้ลูกมันก็ต้องขังไว้นะกรง
ขังแยกไว้เนาะ
ครับ
ครับ
ขังไว้อนุบาลมันไว้พอมันนั่นก็มันแข็งก็ปล่อยไปนะแม่
อ๋อคอกเขานี่ก็จะล้อมด้วยมุ้งเขียวเนาะ
เออกันยุงครับ
กันยุงครับ
ครับ กลางคืนก็เอาลงกันยุง
ครับ
ยามเว้นก็เปิดออกให้มันโป่งมันนั่นกวาดขี้กวาดหยังไป เก็บขี้ใส่ไปให้ไปน้าไปละ
ครับ บางคนเขาอาจจะบอกว่า เอ๊ะยังบ่มีเงินเฮ็ดคอกเลยยังเลี้ยงบ่ได้ดอกบ่แม่นนะพ่อเนาะ
บ่แมนดอกครับ
คอกพื้นก็เลี้ยงได้เหมือนกัน
เมื่อเลี้ยงได้ครับ
ครับผม
ไปแบ่งเขามาละแบ่งเขามาสี่แม่แล้วไปแบ่งคอกนั่นอีกหกแม่
ครับ
ไปแบ่งหลานอยู่นี่อีกสองแม่
ครับ
แบ่งกันไปหนักสูกูก็ซื้อตามอัธยาศัยไปเออแล้วไป
อืม
พอนอกๆเขาเห็นถือตาเนี่ยก็ซื้อ
ครับ
เออมีเงินก็ซื้อมาใส่ไว้
ถือว่าเลี้ยงเสริมจากทำนาบ่ครับคุณพ่อครับ
ครับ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 
เนาะ
เออ
ปัจจุบันคุณพ่อก็เฮ็ดนาอยู่
เห็ดนาอยู่
ครับ
พอพันธุ์มียางละโตครับ
อย่างละโตเนาะ
ครับเพราะมันมันบทหลายเพราะสมควรที่มีหลายเอาเลยเอาพออยู่ได้เพราะว่าแม่มันหน่อยอยู่
ครับ คุณพ่อได้ฉีดยาพยาธิบ่ครับนี่
ขี่ครับทายาพยาธิ
จักเดือนเทื่อครับ
แล้วต้องเขาต้องเบิ่งอาการครับ
เบิ่งอาการเขา
ครับคืออันจำพวกนี้คันขี่เหลวๆบ่บ่นั่นทายพยาธิ
ครับ
คือหลังมันนี่สิเป็นขนนั่นๆเด้ขนที่หยองๆเออเอาไปเบิ่งเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าขนหยองคือขี้ไม่ตั้งก้อนคือขี้บ่เป็นเม็ดอ่ะ
อืม ขี่เร็วๆ
ขี้เหลวๆมันเป็นพยาธิเอายาพยาธิทาย
ครับ
กอกแล้วก็ฉีดยาบำรุงให้เออมันก็อ้วนขนหลุดขนหยังไป
ถ้าเกิดว่าเราบ่เข้าใจหยังเราก็ไปถามพี่ถามน้องเบิ่งเนาะ
ทำพี่น้ำน้องน้องก็มีวิธีการหลานก็บอกเห็นอย่างนั้นอย่างที่
ครับเขาเลี้ยงมาก่อน
เขาเลี้ยงมาก่อนเขาเลี้ยงมาสองสามปีแล้ว
ครับ
โตเลยทดสอบกะลองเบิ่ง
คุณพ่อถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะเข้ามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหรือว่ามาเบิ่งฟาร์มนี่ครับ มาเบิ่งคอกเบิ่งหยังนี่สถานที่ตั้งอยู่ไสครับ
ได้เลย บ้านเลขที่สามแปดอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
เออ
เบอร์โทรพ่อเหรอครับ
หนึ่งหกศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งหรือเปล่า
ศูนย์หกหนึ่ง สามสี่ห้าห้า ศูนย์หกสี่
โอ้ครับ
นี่แหละ
มือใหม่คือกันเนาะ
เออ
ลองเลี้ยงไปเบิ่ง
ลองเลี้ยงเบิ่งทดสอบเบิ่ง
ครับ
ก็บ่ะมันก็บ่เกินกันนะเห็นเขาเลี้ยงก็ได้
ครับ
ขนาดคนอยู่โคกนี่ของมันลงทุนเป็นแสนมันก็ได้ทุนคืนเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ของเขาก็ยังยังเยอะห้า
กำไรเลยเนาะ
ห้าสิบหกสิบโต
ครับ
นะขี่รถออกไปเบิ่งเลยนี่ ไปออกวัดนี่เลี้ยวพอไปหน้าเมมเลี้ยวขึ้นตะเวนออกไปเรื่อยเห็นคอกเลยสุด
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงดีๆนี่ขึ้นทุนไวจังนะครับ
คืนเพราะว่ามันออกสองออกสามได้ไหมงั้น
ครับ
อันแกะคือกันแพะคือกันออกสามคือกัน
อืม
ออกไล่เลี่ยกันใครว่าอันแพะออกสองแกะก็ออกสองคือกัน
ครับ
เออมันก็ต้องดูแลกันให้ดีเท่านั้นอย่างเดียวคอยปฏิบัติซอยอีตอนออกลูก
อืม
เป็น
ฉีดยาพยาธิ
ยาพยาธิเบิ่ง
ฉีด ครับ
ให้มันกินมันอยู่อุดมสมบูรณ์
แล้วก็ยาบำรุงเนาะ
ยาบำรุงนั่นละ
ตัวนี้ให้ให้ลูกแฝดบ่พ่อ
ครับครับตัวนี้แฝดแม่แดงอยู่ติดหัวนะ
อ๋อ แม่แดงเนาะ
ครับ
จักมือครับนี่
เนี่ยยี่สิบมือ
ยี่สิบมือเนาะ
ครับ
ได้ตัวผู้ตัวเมียครับ
นั่นตัวผู้ตัวขาวมัน
โอ้
นี่ตัวแม่เนี่ย
โอ้ยเด็กฆ่ากันเลยบ่
ครับ
ผู้กับเมียเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวก็จะเห็นผลผลิตเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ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 นี่แหละก็ยังว่าเออเลี้ยงไปสูมันออกสองตัวนั่น
ครับ เลี้ยงไปสู
<laughs>
<laughs> มันออกสองออกสามได้
เออ
ปีหนึ่งออกสองเทื่อได้พอเนาะ
หกเดือน
ครับ
เพื่อกนี่เดือนหนึ่งทับปุ๊บแล้วก็ไปอันร้อยหาที่มือออกปั๊บ
ครับ
ออกมาแล้วเขาก็ปฏิบัติให้ดีเดี๋ยวก็ทับอีกแล้ว
อืม
ทับก็ปีหนึ่งออกสองครั้ง
ครับ
เบิ่งเอาดูแลให้ดีว่าให้มันอดมันนั่นมันก็อุดมสมบูรณ์มันก็แผ่ไว้
เป็นอาชีพที่เฮ็ดกับบ้านนะนะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ต้องไปบ่ต้องบ่ต้องไปไสไกล
ครับครับ
เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ค่อยได้แล้ว
บ่ต้องไป บ่บ่เฮ็ดนาก็ตะกี้ราคาพันเดี๋ยวนี้มันบ่ถึงนั่นแหละมันเหลืออันแค่อันซ้ำห้าร้อยหกร้อยแล้ว
ครับ
หมื่นหนึ่งก็เป็นหยัง
อืม
เหลือเกียนละหกพัน เจ๊งแล้วปุ๋ยแน่ยาแน่
ครับ
มันบ่กุ้มค่าแล้วค่ารถเกี่ยวอีก มันก็โอ้ยปุ๋ยอีกมันไปหลายอย่าง ก็เลยเอาจั่งซี้มาเป็นเสริมดีกว่าเนาะพอแก้ขัดดีกว่า
ครับครับ
เอาไปรับจ้าง ไกลๆไปต่างบ้านไปมันก็ ยังสิพกหม้อข้าวไปอีกการอยู่การกินก็ บ่แน่นอนเด้หาเอาไปตกอับมาซวยอีก
ครับ
อยู่จั่งซี้มันยังว่าเอออยู่กับหม้อข้าวหม้อน้ำ
ครับ
เออ ลำบากนี่ก็ คือของเจ้าของสู้ไป
อืม
มันจั่งใดก็อยู่รอดอยู่หั่นดอก แต่พ่อก็เลี้ยงงัวมานี่พ.ศ. สามสามเดือน ตุลาเริ่มซื้อ
ครับ
เพราะนั่นก็ขึ้นมากับพ.ศ. สี่ศูนย์
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ยังเหลืออยู่หกสิบ
เหลือ เหลือหลายตัวบ่ครับ
หกสิบกว่าตัว
หกสิบ
ครับ
งัวนะ
ครับ
โอ้ เป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
บามัน
บราห์มัน
เฮาเอ่อปนไทย
ครับ
เอ่อเลี้ยงไว้เนี่ยก็ว่าเออมาปรึกษาหารือกันได้อยากได้ แบ่งไปเลี้ยง
อืม
มาซื้อแม่พันธุ์ เออ
ก็เรียกได้ว่าเอาประสบการณ์จาก งัวเนาะ
ครับครับครับ
มาใส่กับแพะ
ครับ
โอเคครับ
เออครับ
วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ ที่
ครับ
แนะนำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ